พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เมนูที่แม่อ้อยจะทำก็คือผัดพริกแกงปลาดุกนะคะ ดูนะคะ หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังทอดปลาดุกก่อนนะคะนะคะ ซื้อปลาดุกแบบที่เขาหั่นสำเร็จรูปที่แมคโครนะคะ เขาทำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างด้วยน้ำส้มนะคะ เพราะว่าเมือกปลาดุกนะคะเขาจะเยอะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอทอดปลาดุกให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเข้ามาดูกันต่อค่ะ
หลังจากที่เราทอดปลาดุกเสร็จนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะแม่อ้อยใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยตัวพริกแกงนะคะ วันนี้แม่อ้อยทำปลาดุกสองกิโลนะคะ ใช้พริกแกงสองขีด ผัดตัวพริกแกงให้หอมนะคะ พอพริกแกงเริ่มหอมนะคะ เราเติมน้ำลงไปค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มปรุงเครื่องกันค่ะ ไว้ใส่น้ำตาลไปนะคะ สองช้อนครึ่งนะคะ เพราะว่า ผัดพริกแกงปลาดุกเนี่ยเราต้องทำรสเขาออกหวานนิดนึงนะคะ ผงปรุงรส แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวขอชิมรสชาติดูนิดนึงนะคะ นะขอเติมน้ำตาลอีกค่ะ โอเค ทีนี้รสชาติเราได้แล้วค่ะ เราจะนำปลาดุกลงไปผัดเลยนะคะ นี่นะคะปลาดุกที่เราผัดนะคะ สวยงามค่ะ แล้วเคล็ดลับก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือเวลาทอดอะค่ะ ก็ใช้น้ำมันเยอะนิดนึงค่ะ ให้ท่วมตัวปลานะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปคนเขานะคะ ก่อนทอดนะคะ ก็ซับตัวปลาให้แห้งก่อนนะคะ ซับปลาให้แห้งแล้วก็ใช้น้ำมันเยอะนิดนึง แล้วก็ก่อนจะเอาปลาลงนะคะ เอาเกลือเหยาะลงไปนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ใช้เกลือก็เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ เสร็จนะคะโรยด้วยใบมะกรูดค่ะ พริกชี้ฟ้าค่ะ ใครไม่มีก็เป็นพริกจินดานะคะ แต่งสีสันให้สวยงามนะคะ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ หอมๆยั่วๆเลยค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับผัดพริกแกงปลาดุกนะคะ หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ หอมหอม เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงข่าว แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ